ไปดูความคึกคักในสวนครับคุณผู้ชมครับแม่ขโมยขโจรนี่คึกคักกันจริงๆนะครับมาขโมยแล้วขโมยแล้วขโมยอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือไม่พอแม้กระทั่งสายไฟที่เขาร้อยท่อลงดินนะครับไม่หวังว่าโจรจะเห็นปรากฏว่ามันถูกขุดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ขโมยเอาสายอยู่ในสวนนี่ฮะเอาไปหมดเลยนะครับเนี่ยฮะขโมยขโจรตอนนี้จับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นร่องรอยนะครับที่โจรแสบเขาทิ้งเอาไว้ให้ชาวสวนเขาดูต่างหน้าครับเจ้าของสวนเขาใช้วิธีร้อยท่อไฟ ไปยังสวนนะครับแล้วก็ฝังไว้ใต้ดินด้วยนะครับหวังให้รอดพ้นสายตาจากหัวขโมยแต่สุดท้ายไม่รอดครับถูกขุดขึ้นมาแล้วเอาท่อและสายไฟไปขายนะครับล่าสุดครับต้องเขียนป้ายติดหน้าสวนของตัวเองแบบนี้ครับ ยอมแล้วคุณโจร
ยอมแล้วจริงๆ <chuckles>
ยอมแล้วไม่เหลือแล้วนี่ฮะยอมแล้วครับ นำไปโพสต์ในโลกโซเชียลหวังให้คุณโจรเห็น
ครับ
เมื่อเห็นแล้วจะได้เห็นใจไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆ
อืม
เจ้าของสวนบอกครับว่าปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนร้ายเข้ามาขโมยสายไฟเดิมเนี่ยต่อจากตัวบ้านยาวไปประมาณ100 เมตรนะครับซึ่งสายไฟ100 เมตรนี่ก็หลายพันนะครับมูลค่าความเสียหายตอนนั้น 3,000 บาท แล้วก็ยังมีทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆอีกหลายรายการนะครับไม่เว้นแม้แต่ยางพาราก้อนที่เขากองไว้ในสวนเนี่ย
ค่ะ
จะเอาไปขายก็ขโมยไปด้วยนะครับ
โอ้โห
ครับ
ก็เลยคิดว่าอย่างนั้นถ้าสายไฟมันอยู่บนดิน มันอาจจะล่อตาล่อใจเลยเอาสายไฟลงดินดีกว่า น่าจะมองไม่เห็น
อืม
แล้วก็ใช้ท่อร้อยเนี่ยแล้วเอาสายไฟลากผ่านไปครับตรงนี้ครับ100
อืม
เมตรเช่นเดียวกันนะครับลงทุนไปอีก 3,000 ต่อสายไฟใหม่แล้วก็มีท่อ PVC อยู่แนบคันนาไปเลยครับปรากฏว่าไม่เหลือเหมือนกันครับ
หายเกลี้ยง
หายเกลี้ยงฮะ
ค่ะ
แถมกระท่อมที่ปลายนาอาหารสำเร็จรูปที่ไปวางไว้ในนั้นรวมไปถึงมีเหล้าขาวด้วยที่เหลือก้นขวดก็ขโมยไปหมดเลยครับ
ค่ะ โอ้โห
อืม
ไม่ต้องมาหรอกครับผมไม่เหลืออะไรแล้วช่วงนี้ครับ คุณโจร ช่วงนี้เงินก็หายากครับช่วงนี้ เปลี่ยนเจ้าใหม่บ้างเถอะครับอย่ามาของผมเลย2 รอบเลยครับ
ยังยิ้มบอก
เออ
ยังบอกกับคุณโจรว่าเปลี่ยนเจ้าใหม่มาเถอะ
พี่เขาอารมณ์ดีเนาะ
ผมไม่เหลือแล้ว
อืม
แม่คุณโจรเนี่ยคุณโจรนะ
ค่ะ
คุณสิริพจน์เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงครับไม่รู้ว่าจะต่อไฟไปในสวนแบบไหนเพราะว่าต่อลงดินแล้วก็ยังโดนขโมยจนได้นะครับ อยากจะฝากถึงคุณโจรให้เปลี่ยนเจ้าอย่างที่บอกเมื่อกี้เลยเพราะว่าตัวเองไม่ไหวแล้วและพร้อมจะไปแจ้งความที่สภ.เมืองบุรีรัมย์เอาไว้ให้ตำรวจไปติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีคาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่ไม่ไกลพื้นที่สวนของเขานี่แหละเพราะว่ารู้ว่าตนเองกรีดยาง2
ครับ
วัน
ค่ะ
แล้วก็จะพัก1 วัน
เออ
และเชื่อไหมวันที่ของหาย
ค่ะ
คือวันที่เขาพัก
ครับ
ไม่กรีดยาง
โอ้
มาประจำเลยหยุดวันไหนมาวันนั้นเลยฮะ
แล้วป้ายที่ยอมแล้วคุณโจรเนี่ยจะหายไหม
เฮ้ย
ขโมยป้ายไปด้วย จบ
<laughs>
<laughs> โอ้ย
คือนอกจากสายไฟเอาสายไฟมีราคาแต่ว่าอย่างอื่นก็หายไปด้วยนะ
ค่ะ
เราก็บนดินก่อนแล้วใต้ดินก่อนแล้วนะครับแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วแต่ละครั้งต่อสายไฟใหม่ก็ 3,000 3,000 แย่เหมือนกัน
ครับ